ไอ้จิ๋วทำไมการแก้สวิงมันถึง ทำได้ยาก มันทำได้ยากครับ มันแก้ยาก เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะเราไปมุ่งเน้น กับไอ้ในคลิปวิดีโอ <laughs> นะครับที่ เลียนแบบนักกอล์ฟที่เก่ง นะครับ แล้วไปแก้ตามนักกอล์ฟที่เก่งคือดูคลิปดูวิดีโอเขาแล้วไปแก้ตามเขา นะครับมันจะยิ่งยุ่งและจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะเราไม่รู้โครงสร้าง พอเราไม่รู้โครงสร้างเสร็จปุ๊บนะครับเราไปแก้ตามนักกอล์ฟที่เก่ง ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรรู้ไหมฮะ มันจะตรงข้ามกับความคาดหวังที่เรามี คาดหวังว่าสวิงเราจะเป็นอย่างนั้นคือโอเคดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมาถึงสนามดูซ้ำอีกทีปุ๊บ แล้วก็มาถึงปุ๊บจัดท่าทางเลียนแบบ แล้วก็ทำการตีแบบที่ คนดัง คนที่ตีเก่งเขาตี นะครับให้รู้เลยฮะว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มันจะตรงข้ามกัน กับสิ่งที่เราคาดหวัง มันจะยิ่งทำได้ยาก นะครับเราต้องรู้โครงสร้างว่าเราโครงสร้างอย่างเรานั้นเนี่ยนะครับควรที่จะต้องตีกอล์ฟในลักษณะไหน ตีในลักษณะใด มีวงสวิงคือทุกคนเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยนะครับมันจะมีความสง่างามในตัวของมันเอง นะครับในการขึ้นและดาวสวิงเนี่ยทุกคนมันจะมีความสง่างามในตัวของมันหมดนะครับเราต้องหาความสง่างามในตัวของเราให้ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเลียนแบบคนอื่น นะครับทุกคนมีความรู้มีความสามารถอยู่แต่ไปหาตัวตนให้เจอ นะครับในความเป็นตัวเองบวกกับความเป็นสากล นะครับ ถ้าหาไม่ได้ไปหาโปรผู้ฝึกสอนนะครับ